สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Black Panther กันบ้างดีกว่านะครับผมแต่เรื่องราวนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของ Eternal ด้วยนะครับ เฮ้ยเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงมายังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ใบ้ให้นะครับผมว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับไวเบเนียมครับ เฮ้ยแล้วไวเบเนียมเกี่ยวอะไรกับ Eternal ล่ะ มันมี mention มาใน Eternal เนี่ยอยู่แค่คำเดียวเองนะครับถูกไหมก็คือในตอนที่ตัวของอีคาริสแล้วก็ตัวของเซอร์ซีเนี่ยได้ไปหาตัวของฟาสโตสแล้วก็คิดว่าไอ้โต๊ะที่ตัวของฟาสโตสเนี่ยซื้อมาจากอีเกีย เป็นโต๊ะที่ทำมาจากไวเบเนียมแล้วก็ทุบไปโป้งนะครับผมตุ้มโต๊ะแตกกระจุยถูกปะมันดูจะมีแบบเกี่ยวอยู่แค่นั้นแหละ แต่จริงๆนะครับผมหากเราสังเกตลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยในหนังเรื่องนี้นะครับผมอาจจะบอกใบ้รายละเอียดเกี่ยวกับที่มาของไวเบเนียมเนี่ยนะครับผมมาให้เราได้รู้กันแล้วครับ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นแค่บทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีการ confirm ใดๆทั้งสิ้น มันเป็นแค่บทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ มาเรามาเริ่มฟังเลยดีกว่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คือเรียกได้ว่าใน comic Earth X เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็จะได้เห็นนะครับว่าเฮ้ย Celestial เนี่ยจะมาวางไข่ในดาวถูกไหมอย่างกาแล็กตัสใน Earth X เองอ่ะก็ได้โชว์ให้เราเห็นเหมือนกันว่าอ๋อหน้าที่ที่กาแล็กตัสเนี่ยต้องออกกินดาวอ่ะหนึ่งเลยนะครับผมที่เราเข้าใจมาแต่ก่อนที่จะมี comic Earth X เนี่ยนะครับเราก็จะเข้าใจกันว่าเฮ้ยกาแล็กตัสเนี่ยต้องกินดาวเพราะมันเป็นเหมือนธรรมชาติของมัน แต่จริงๆ แล้วพอมาใน Earth X เนี่ยมันก็มีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้ที่กาแล็กตัสต้องกินดาวเนี่ยมันจะกินดาวเฉพาะดาวที่มีไข่ของ Celestial อยู่ในนั้น เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการเหมือนคอยจำกัดประชากรของ Celestial ในจักรวาลอะไรแบบนี้ แต่ก็ย้ำว่านี่เป็นแค่ใน Earth X เท่านั้นในจักรวาลหลักไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่ในจักรวาลหลักเองจริงๆก็มีไอเดียว่า Celestial เองเนี่ยก็มาฝังไข่ในดาวเหมือนกันถึงแม้ว่าจะมี mention มาน้อยมากๆ แล้วคนก็ไม่ค่อยสนใจอะไรกับมันนะครับผมเพราะว่าในจักรวาลหลักเองเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามีแบบหลายเรื่องอะมันมีคนแต่งเต็มไปหมดเลยทับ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 กันมา เรื่องไหนที่แฟนๆไม่ชอบอะเขาก็จะไม่สนใจกันนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้เป็นต้น แต่โอเคเราเกริ่นกันมาขนาดนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องวะมันยังไม่ได้เกี่ยวอะไร กับเรื่องราวของไวเบเนียมกับวากันดาแบล็กแพนเทอร์อะไรแบบนี้เลยถูกไหมคือไอสิ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้มันเป็นสิ่งที่ถูกเอามาใช้ใน MCU ถูกไหม MCU เนี่ยเรียกได้ว่า based on Earth X มาเยอะมากๆเลยในแง่มุมของ Eternal นะครับ แล้วมันมีอะไรที่เราจะบอกได้อีกเลยครับ เวลา Celestial เนี่ยมาฝังไข่นะครับผมปุ้งไข่มาในดาวดวงหนึ่งเนี่ยไข่เนี่ยก็จะพุ่งมาที่แกนดาวถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วไอ้ช็อตนี้เองเนี่ยเราก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับผมผ่านอะไรครับ ผ่านตอนที่ตัวของอาริเชมเนี่ยได้เล่าเรื่องราวให้กับเซอร์ซีได้เห็นยังไงล่ะ แล้วก็เป็นฉากเหมือนเทียมัตเนี่ยเหมือนตุ้มออกมาจากโลกเลยถูกไหมแต่หากใครสังเกตดีๆเนี่ยในตอนที่ตุ้มไข่ลงไป และไข่เนี่ยนะครับผมมันพุ่งลงมาที่แกนโลกอ่ะเราจะเห็นได้เลยว่าลักษณะไข่เนี่ยนะครับผมมันเป็นเหมือนกับโลหะนะครับ ใช่แล้วนะครับผมไข่ของ Celestial นั้นคือไวเบรเนียมนั่นเองครับแล้วผิวของ Celestial เนี่ยไอชุดเกราะเหล็กพวกนั้นนะครับผมก็คือไวเบรเนียมทั้งนั้นเลยนะครับและนี่นะครับผมอาจจะเป็นการอธิบายหรือเปล่าว่าไอตอนที่ไอไวเบเนียมเนี่ยมันพุ่งลงมาที่โลกนะครับผมอุกกาบาตไวเบเนียมที่เคยพูดถึงเนี่ยมันคืออุกกาบาตที่เป็นไข่ของ Celestial หรือเปล่าแม้ว่านะครับผมเราจะย้อนกลับไปดูเนี่ยในตอนที่แบบว่าโอ้โลกมันยังไม่มีอะไรเลยถูกไหมไข่ Celestial เนี่ยได้พุ่งตกลงมานะครับผมตั้งแต่อดีตกาลนานโขมากๆแล้วหากเราสังเกตเนี่ยจุดที่ตุ้มลงไปเนี่ยมันดูจะเป็นทะเลถูกป่ะแต่คำอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมจากที่ผมอ่านมาในแบบว่าคนเขา discuss กันนะครับก็มีอยู่สองแบบก็คือหนึ่งเลยดินแดนวากานดาตอนนั้นน่ะมันยังไม่ผุดขึ้นมาครับกับสองนะครับผมก็คือไอ้จุดที่มันไข่ลงไปเนี่ยไม่ใช่จุดเดียวกับวากันดาแต่นะครับผมในตอนที่เหมืองเทียมัตเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันอาจจะแบบว่าขยับร่างกายไปอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแล้วมันไปอยู่ตรงเหมืองของวากันดาได้แหละทำให้วากันดาเนี่ยมันมีไวเบเนียมเยอะก็แน่นอนล่ะมันก็ต้องสอดคล้องกันในตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหนึ่งหรือสองเองก็ตามเนี่ยแต่แบบว่าจู่ๆไวเบเนียมมันจะอยู่บนโลกเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มันต้องมีเหตุผลมันต้องมีที่มาแล้วเราก็ได้รู้ว่ามันมาจากอุกกาบาตถูกปะอุกกาบาตนั้นแหละครับผมน่าจะเป็นไข่ของ Celestial นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยก็คาดเดาออกมาแบบนี้เหมือนกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยคิดว่า Easter egg อันนี้นะครับผมจะตรงหรือไม่ตรงนะลองบอกกันมาได้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ